มาชมกระบะรีโวตอนครึ่งสภาพเหมือนกับป้ายแดง ไมล์แท้ไมล์เพียงแค่ 12,000 โลเท่านั้นสภาพเดียวกับโชว์รูม ในราคามือสองสุดจะคุ้มค่ากันค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA Hilux Revo ตัว Z Edition Smart Cab 2.4 Entry ได้ปีใหม่ปี 2023 ด้วยนะคะ รถสวยสภาพเดียวกับโชว์รูมเลย จะสวยเหมือนป้ายแดงขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ ให้ดูกระจังหน้าก่อนเลย กระจังหน้าคันนี้นะคะ มีกรอบโครเมียมมาให้ด้วย ตกแต่งเป็นโครเมียมสีดำ piano black มากับโลโก้ TOYOTA ตัวโตๆเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตาไฟสวยใสๆทั้งซ้ายและขวาไม่มีหมองไม่มีเหลืองเลยนะ ในส่วนของล้อจะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานทั้ง4ล้อพร้อมยางดันลอปนะคะ ตรงนี้ได้เป็นปี 2022 ทั้ง4เส้นนะคะ ดอกลึกหนาๆใช้งานได้อีกยาวๆเลย ส่วนสีคันนี้จะได้เป็นสีขาวค่ะ สีเดิมแท้ๆจากโรงงานรอบคันเลยนะคะ ได้สีขาวสวยๆแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายกันเลย นี่เลยค่ะ ไฟท้ายไฟเบรกไฟสปอยเลอร์ สวยสว่างสดใสโลโก้ TOYOTA Hilux Revo ทุกอย่างให้มาครบสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายกันนี่เลย ลอนกระบะสวยนะคะ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยเลย ให้ดูโครงสร้างกันมีโครงสร้างของด้านท้ายกันเลยนะคะ มีโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดใด ๆ เลยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของรอบคัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะว่าจะสวยขนาดไหนสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยค่ะ ให้ดูในส่วนของตัวเบาะกันเลย ตัวเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เดินด้ายสีเทาเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดแคปได้เลยกว้างขวางมากๆ สะดวกสบายอีกด้วยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ power พวงมาลัยสภาพสวยนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ manual นะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดใช้งานได้ง่าย ๆ เลย มีจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ จอเดิมแท้จากโรงงานขนาด 7 นิ้วนะคะ สามารถใช้งาน AM FM เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้รับสายเข้าออกได้ด้วยนะคะ ระบบแอร์แบบอนาล็อกเดิมแท้จากโรงงานแอร์เย็นชื่นใจทั้งห้องโดยสารเลย พิเศษไฮไลท์ให้ดูเลขไมล์กันเลยค่ะนี่ไมล์แท้ 12,000 โลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆ สามารถเอาเลขไมล์เอาข้อมูลของรถไปเช็คกับศูนย์ได้เลยนะคะ การันตีความแท้เดิมๆจาก TOYOTA ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ดูเครื่องยนต์กันเลยค่ะ ให้ดูเครื่องยนต์กันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์ระบบ VN Turbo ดีเซลขนาด 2,400 ซีซีนะคะ อันนี้เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูซอกน็อตกันก่อนเลยนี่ ซอกน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขันไขนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆไม่มีบุบไม่มีชนซับในต่างๆ แห้งๆเดิมๆสนิทเลยนะคะ เครื่องยนต์แกร่งพร้อมขับขี่พร้อมใช้งานเลยตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วย 14 กิโลต่อลิตรเท่านั้นนะคะคานหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมๆนะคะ นี่ เครื่องยนต์ดีฟิตฟิตพร้อมขับพร้อมใช้งานเลยนะคะ ให้ดูโครงสร้างฝั่งนี้กันนี่เลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงหน้า TOYOTA แท้ๆ ต้องมีตราปั๊มแบบนี้นะคะ สติกเกอร์มอกทุกอย่างมีมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยสำหรับคันนี้สภาพเดียวกับโชว์รูมป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ราคามือสองสุดจะคุ้มค่าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA Hilux Revo ตัว Smart Cab Z Edition 2.4 Entry ปีใหม่ปี 2023 คันนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ถ้าไม่มีเครดิตใช้เงินออกรถน้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ ก็อยู่ในคำอธิบายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไว้ให้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะคะ TOYOTA Hilux Revo ตัว Smart Cab Z Edition 2.4 Entry ปี 2023 คันนี้นะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ ดีดียูสคาร์รถยนต์มือสองตะกั่วป่าได้เลยนะคะ